สบายดี f อฟซีทุกคนเนาะทางเก่าผมใหม่เอามาติดตามทางาช่องกันไกลชาแนลเนาะวันนี้ข้าพเจ้ามีเรื่องอยากมาเล่าสู่ฟังเนะเาะเรื่องก็คือหลายๆคนด้หูจักเนะเาะผ่านมานมันมีพัยาตเกิดขึ้นในสังคมบ้านเฮาเนาะข้าพเจ้าเองก็ กลับเป็นผู้หนึ่งนะที่ว่ามีความเสี่ยงนะไปพวพันใกล้ชิดกับคนที่เขาเจ้าติดนะและก็ยอมภักว่ากดดันหลายเลยกดดันเมื่อหู้จากว่าผู้ที่ใกล้ชิดเข้ากเนขาเจ้าเสี่ยงนะนอนกับบุรับพี่น้องเลยเครียดสมองกับทำงานบ่บ่บรยักสะดวกา่าสิซะ ผู้ซื้อกับคนที่ใกล้สินเฮาได,ได้ได้ติดนะะมีซื้ออยู่นำนำอ่าลิสต์ของแขวงที่มันออกมาเอากระไลมือยอ้อนหลังไปเนะาะโอ้มือนั้นมือนี่ผู้กเกี่ยวน่ยได้มากใกล้ซิดกับเฮาอ่าเนื่องจากเมื่อนั่นนะที่เรา้ฟังเมื่อนั่นกน็เป็นมือวันที่เชสองอ่าวันที่เชสองนั่นเสอง,งเดือนสี่นี่แหละ้รพเจ้าได้ ตอนเศร้านะครับเจ้าไปเซ็นเอาไปประกาศอยู่ในห้องเฮียนเนาะห้องเฮียนการเมืองการปกครองตอนเศร้าตอนแรงมาประมาณสี่โมงหาโมงก็ไปนั่งดินเงื่อนมูเนาะอะไรเงือดินเงื่อนมูนาง,ง,งก็แบบโดนต่างนะครับเจ้าก็ก็รู้สึกว่ากับมันโควิดมันกำลังระบาดแห้งอะนะกับน่งดินน้ำมูกับน่งมีโต๊ะรวมกันกับมีสามคนมีหมูมีร้านของหมู เล่นึ่งในนั่น่เป็นผู้ติดเนาะแต่ยังบ่ฮู้มื้อนั้นแต่แต่แต่ยังบ่ฮู้ว่าผู้กเกี่ยวอันติดก็นั่งเหร่นะเจ้าก็ออกเมืองเนาะกเมื้อนั้นก็เจ้าก็เริ่มล็อกดาวนบ้านพุทธสว่างใต้มื้อมือ,ม,อ,ม,อมือเคสทีสองสี่หกเริ่มประกาศเนาะว่าเพิ่นติดเชื้อบ้านพุทธสว่างใต้ก็เจ้าก็มาเฮือนก็เอ่อ มากแก้เครื่องแก้คล้องว่าขอโทษออกเลยครับแส่เมี่ยนเนาะอ่าอำนาจอะไรจะขึ้นห้องนอนแล้วก็พร้อมกันนั่นก็ไปต้มน้ำต้มในกินคือเขาเจ้าบอกมาทาั้งหลายนายมีหัวค้างห,หัวขี้หัวสิไข่ยอยังต่างๆต้มกินกินสองหมอ้ออะไรกับครอบครัวเนาะแต่หมู่ทางากลุ่มในโรงเรียนนกับบอกแนะนำมาต้องต้องหัดใาโตโน่นนี่นั่นเพราะว่าเขาได้สัมผัส คิดว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วนะฮะยังบูดันหูหดืว่ากู้เกีย้ยวนติดนกเนาะก็กู้เกี้ยวก็มีอาการในหนึ่งว่ามันเป็นไขวัดนเนาะก็ไข่เนี่ยแต่ข้าพเจ้าได้สักยากันเนาะเข็มที่สองแล้วก็ยังบหมันใจตัวเองเพราะว่าไปนีน่นเงิ่อนมูกตร์ไซแมสอยู่เนาะแต่ยังบูมั่นใจตัวเองว่าเขามีเสื้อติดนในเขาหรือบอ่อนะภายหลังที่ว่าหูวาอาหู รู้สึกว่าเขาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วนะขับพระเจ้าเขาบรบูบริปไปใส่แต่ครับครอบครัวเขาบริบูไปใส่พยายามตีกรอบให้ตัวเองเนาะบริบูไปใส่นะแต่แต่จำเป็นที่เขาหลีกเลี่ยงบุได้นเนี่ยก็คือเขาไปซื้อของกินเนาะแต่ขับพระเจ้าไปคนเดียวบขับพระเจ้ารู้สึกว่าขับพระเจ้าจได้รับวัคซีนแล้วก็ไปคนเดียวก็ไปตลาดอยังนัไนแหละก็ไปเนาะขับพระเจ้าก็ยังบอกก็ไปเนาะวันนี้หลังจากนั้น นอออนะ่องกระซงมาบอกเนาะไอ้คนไปกวดเดอ้อเพราะว่าน้องติดแล้วนี้น้องอยู่ห้องหมอกะมือเศร้านี่นะถือมื่อวันที่สี่เดือนเดือนหานี่ครับเจ้าก็ได้ตัดสินใจไปกวดเนาะไปกวดกะก็มีหลายคนอยู่ไปกวดก็มีประมาณสิบกว่าคน,อนตอนที่ข่าเจ้าไปกะฮักชาลายัยห่างเนาะไปในหมอไปนกเน้นน้ำว่า สักประวัติกรถามว่าเจ้า,าใกล้สิดกับบุคคลใดที่คือเจ้าติดนี่เขาก็บอกว่าบุคลบคลนั้นบุคคลนั้นเลขที่เท่านั้นประจำโตเนาะหรือว่าสมโนโครวัวก็ได้ไปนำเนาะอันนี้ฝากตึงปู่ปูที่มีความเสี่ยงแหละให,ให้ให้ตัดสินใจเอาตัวเองเนี่ยเขาไปกวดเนะาะถามบ่มีเขากะที่ว่าเขา,าเป็นคนที่ปลอดภัยและมากักโตยู่เือนสิบสี่วัน,นกักโตยูเงิน ก็บัดน,นี้ก็หลังจากนั้นก็คัดกรองเรียบร้อยเนาะท่านหมอกเอามีหลอดตัวนึงให้หลอดก้มๆหรอกหลอดตัวนี้แหละและ้วก็ไปถ่ายรูปสักประวัติถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเพิ่นกระกวดบ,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 บ้างกวดเพิ่นกะมีเป็นคืออันฟอยเย,ย่หูเนี่ยพีนยย่น้องเพิ่นจะแยเขาเอาอันข้อหมายว่าเอาเออ่ เอาสารคัดลังเนาะเขาเอาะสารคัดลังน,ออนงี่เลย่งจมูกเขาเนี่ยเขาเนี่ยเ,เขาแย่เข้าไปทางในสารคัดลังเอามากกับบริสุ์ดอกเลืหมอก่ะเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนเนี่ยนะว่าให้กัดโตอยู่เฮือนเนาะพอเขาบริเวณคนที่ใกล้ชิดโดยโดยตรง่ะนะจาะย์ขัดคนอยู่ในครอบครัวหรือเพื่อนทีเอาไปกัดโตไว้ต่างหากได้พี่น้องเอาไว้อยู่ศูนย์มองนั่นมองนี่ศูนย์ห้องเฮียนต่างๆเพือ่อนที ไว้ๆเด็กันคนในครอบครัวเดียวกันนะอะไรแบบนี้ท่านหมอกระบ,บอกมาว่าเอออันต้องกักโต๊ะยู่เฮือนเนาะว่ายไปอยูอ่พ้นกับบุกคคนหลายคนนะอยู่ในห้องอะไรพ้นแบบนี้พ้นพ้นอ่ะจะหู้ในตัวเมื่อที่เฮาเหนเันไปคนติดเนาะหรือว่ามีเสื้อเป็นบวกแล้วเปินสิโทรหาอหนึ่งโทรหาสองกดเสียเอารถมาหับเอาเลย รถตู้ VIP อได้เป็นว่ารถตู้มารับไปปินป้นพวอยู่ในแยกเปียวอยู่ในห้องหมอนัน่นเนาะกลับไ่อยากให้คิดร้ายสำหรับคนที่ใกล้ชิดนะครับรเจ้าก็บมีอาการหยังหลอกแต่กาตัดสินใจไปไปกวดเนาะเพราะว่าเขาสึกว่าเฮาอยู่ใกล้ชิดกับกับคนทิติดฮั้นกันดี่าแก้แหละรับผิดชอบตัวเองตปสุดท้ายนี่ก็อยากฝากถึงคนบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ท่ติดเสื้อหั่นเนาะ อ่าหนึ่งนี่ต้องได้อ่าว่าละเอียดว่าห้องอยู่ใกล้ชิดกับไผเนาะคนใดที่ติดนะคันว่าห้องบัวาว่าห้องบัวพีเป้าหมายว่าห้องไปใกล้ชิดกับไผนี่เพื่อชีวปวดจหยเนาะอันที่สองก็คืออย่างไห้เนี่ยน้ำคือบางคนคือขับพรเจ้าไปในเห็นนะบางคนน่ะซื่อแท้กระโปอยากบอกบ้านกระโปอยากบอกย่านิแบบเสียความลับในใด้ขับเจ้ากระโปรงใจนะนี่อยังฝากเรื่อนผู้จร ีจะไปกวดขนาดไหนว่าข้อมูลจริงนํานะเพาิ่นเนื่องจากเขาก็มีส่วนทับทิศในสังคมอย่าง,งน้อยก็ให้มันถูกต้องในข้อมูลของตัวเองทนะ่านเนาะว่าอยากเป็นตัวเพิ่มทนะ่านเพราะว่าการตรวมันเป็นสิ่งที่บดีจะน้อยมันสีลามไปทุกที่หน้าอันนี้สำคัญแต่เรื่องทำหลอกทำลายเพื่นยังบริสุทธิเพราะว่าเขายัางบริุทิดเดยแต่สำคัญแหละบัตรบัตรยำโตต้องถือไปนำบัตรถือเลยก็ต้องบอกซื้อจริงบ้าน,จร,นจริงนะ้ำสกุลจริงเนาะ อันนี้อยากขอห้องให้พวกที่เป็นคัสเตอร์ทั้งหลายนะที่ไปกวดอยู่ตามจุดต่างๆต้อง,ง,งบอกความจริงกับเพื่อนนะก็ขอจบเท่านี้ขอขอบใจ I need someone